บางทีเขาก็อยาก ที่จะมาเกิดเป็นคนบางครั้งก็มาอธิษฐานก็มี บางทีโอ้ข้าพเจ้าลำบากเหลือเกินได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ไม่มีสติปัญญาพอที่จะได้บรรลุธรรมเป็นเพราะความหลงในครั้งเป็นมนุษย์ ตอนเป็นมนุษย์ก็ไม่สั่งสมบุญบารมีไม่ทำทานไม่รักษาศีลไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ขัดเกลาตัวเองนะปล่อยไหลตามไปกับตาบ้างหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้าง สำคัญคือปล่อยให้ใจเนี่ยไหลปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลานะไอ้ใจนั้นก็เลยไปสร้างภพชาติ เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นสัตว์นรกบ้าง พอได้ตกนรกแล้วมันนานนะเพราะความทุกข์นะมันมันฝังอยู่ในใจมันออกไม่ได้ มันจะมันจะวนจมอยู่ในอบายนานแสนนานเพราะความทุกข์ความร้อนรนความอยากได้อยากมีอยากเป็นความเสาะแสวงหาความอาฆาตพยาบาทความอิจฉาริษยา เหมือนเวลาพวกท่านโกรธให้ใครอ่ะดูสิมันร้อนไหมล่ะมันเผาอยู่นั่น อยากจะฆ่ามันอยากจะทำร้ายเขาอยากจะด่าเขาอยากจะฟ้องร้องเขาอยากจะเอาให้เขาให้ติดคุกให้สมกับที่เขาทำกับเราเนี่ย มันเผาตัวเองอยู่นะมันนานไหมล่ะบางทีนะเป็นสิบปียี่สิบปีก็ไม่หาย นั่นแหละไฟนี่ขนาดไฟอันนี้ก็เรียกว่าไฟซ้อมนรกนะ ยังไม่ใช่ไฟนรก